สวัสดีครับผม เดี๋ยวเบิ่งงานตัวนี้ครับ ผมเฮ็ดชั้นวางเครื่องซักผ้านะครับผม ชั้นวางเครื่องซักผ้า เดี๋ยวจะเอาไปส่งลูกค้าแล้วครับ ส่งเพิ่นแล้วครับ ระยะที่เพิ่นให้ผมมาก็ เพิ่นว่าหน้ากว้าง 21 นิ้ว ก็ใส่ได้อย่างเงี้ยครับ 21 นิ้ว วางได้แล้วครับ กว้าง ยาวครับ ลึกเข้าไป ลึกก็ 21.5 นิ้วนะครับ นี่ 21.5 วางกึ๊ก วางปึ๊บลงนี่ โอเคครับ น่าจะใส่ได้ครับผม ใส่เครื่องซักผ้าได้นะครับ เพิ่น ลูกค้าให้ระยะจั่งซี้มานะครับผม ขอบเครื่องอีก ขอบเครื่องเพิ่นว่า 24 นิ้วนะครับ 24 นิ้วตรงนี้ เดี๋ยวผมเผื่อมาให้เพิ่นอยู่ครับผม เผื่อย้านมันติด ครับผม อันนี้ลูกค้าก็จะไปใส่เองนะครับผม รวมระยะทั้งหมดก็ 62.5 เซนนะครับ แล้วก็ข้างลึกเข้าไปอีก ก็ 63 นะครับผม 63 คูณ 62 นะครับผม สูงประมาณ 17 เซนนะครับผม สูง 17 เซน รวมกับยางรองนะครับ 17 เซน ครับผม เดี๋ยวจะไปส่งเพิ่นแล้วครับ ครับผม คลิปนี้ก็มีมาให้เบิ่งแค่นี้ครับผม ผมก็เฮ็ด มื้อวานก็เฮ็ดเบิดมื้อนะครับ บ่ได้ถ่ายคลิปไว้นะครับผม ฟ้าวเฮ็ดให้เพิ่นนะครับ ฟ้าวเอาเงินมาใช้นะครับผม ครับผม เบิ่งเป็นแนวทางครับ แบบชั้นวางเครื่องซักผ้านะครับผม ข้างนี้ ข้าง คลิปนี้ครับ บ่มีหยังมากมายครับ หวังว่าลูกค้าสิใส่ได้พอดีนะครับผม ครับผม ขอบคุณที่รับชมและติดตามชมครับผม สวัสดีครับผม